ก็ใช้เป็นตัวแก๊สนะผมจากตัวไฟแช็กนะผมอ่าโดยการนะครับกดนะผม นะครับเป่าไปที่ตัวเซนเซอร์นะผม นะครับระบบมันก็จะทำการร้องนะผมแล้วก็พร้อมก็จะมีตัว ข้อความแจ้งเตือนไปยัง Line Notify บอกว่านี่ครับระบบเรามาทำการตรวจสอบตัวควันไฟนะผมอ่ะแล้วก็เอาฟันเข้าไปครับ นะครับ ระบบมาทำการ detect ครับเมื่อมีควันครับ มันมีการ alarm นะผมแล้วก็พร้อมกับแจ้งเตือนไปยัง Line Notify ครับผม นะผม ว่ามันเจอ ควันไฟนะผม
Samurai sword on my back.
อ่าโอเคเรามาดูครับผมอ่าเป็นเซ็นเซอร์ตรวจวัดอ่า ควันนะผมแล้วก็ตรวจวัดพวกแก๊สต่างๆนะผมถ้าเกิดเจอพวกควันแล้วก็พวกแก๊สต่างๆครับระบบก็จะทำการครับรายงานไปยังตัว Line Notify นะผมแล้วก็พร้อมกับเอ่อเนี่ยมีเสียงตัว buzzer นะผม alarm ดังขึ้นมานะผมเนี่ยก็จะมีเสียงนะ alarm ดังขึ้นมา เพื่อที่บอกว่าตอนนี้ตรวจจับควันไฟนะผมนะครับเจอควันหรือเจอแก๊สต่างๆนะผมที่มันรั่วไหลนะผมจากเอ่อในห้องหรือคอนโดต่างๆที่เราต้องการที่จะไปวัดนะผมนะครับเบื้องต้นก็จะมีนะครับระบบการแจ้งเตือนผ่าน Line Notify นะผมโอเคครับ โอเคอ่ะทดสอบมาตอนนี้ทดสอบคือผมมาใช้เป็นตัวแก๊สนะผมจากตัวไฟแช็กนะผมอ่าโดยการนะครับกดนะผม นะครับเป่าไปที่ตัวเซนเซอร์นะผม นะครับระบบมันก็จะทำการร้องนะผมแล้วก็พร้อมก็จะมีตัว ข้อความแจ้งเตือนไปยัง Line Notify บอกว่านี่ครับระบบนะผม อ่าเซนเซอร์ศูนย์หนึ่งครับตรวจจับควันบริเวณห้องนะครับผมเนี่ยครับก็ประมาณนี้นะผมอ่ะทดสอบครับถ้ามันเจอแก๊สรั่วไหลนะผมเนี่ยระบบก็จะทำการ รายงานนะผม เนี่ยไปยัง Line Notify นะพร้อมกับ จะมีระบบ alarm นะผมแจ้งเตือนนะผม นะครับ จะเป็นตัวเสียงนะครับ alarm แจ้งเตือนนะว่าตอนนี้ตรวจพบควันนะผม จนกว่าค่าจะลดนะผม มันถึงจะหยุดนะครับการร้องนะผม นี่ครับนี่ครับตัวนี้ก็เป็นปุ่มปิดเปิดนะครับอันนี้ก็เป็นตัวระบบ power ให้กับมันนะผม นะครับตัวหน้าตาก็น่าจะประมาณนี้นะผม อ่ะ แก๊ส นะครับมาทำการ alarm ครับ นะครับผม ยัง Line Notify นะผมเพื่อที่จะบ่งบอกว่าอ่าตอนนี้ตรวจพบควันครับผม บริเวณพื้นที่ที่เราต้องการที่จะแจ้งเตือนนะครับผมนะครับ ก็จะมี ตัวระบุบอกนะครับผมโอเค ต่อไปเดี๋ยวจะทดสอบเป็นการจุดไฟไปครับ เป็นการทดสอบตัวควันไฟนะครับผมอ่ะแล้วก็มีควันครับผมนะครับ นะครับ ระบบก็จะทำการครับ alarm ครับผม นะครับพร้อมกับมีการแจ้งเตือนไปยัง Line Notify นะครับผมบอกครับเจอควันไฟนะครับผม นะครับมีเพื่อมี ควันไฟเนี่ย ควันไฟนะผมที่มีการ detect นะผมระบบก็ทำการรายงานครับผม
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, stop, stop.
Think it's time to reload.